เร็วมากนะครับ นี่คือระบบรถไฟทางคู่นะครับ มีขนาดระบบการสัญญาณ แล้วก็พวกเรื่องรั้วทางผ่านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ หัวรถสามารถวิ่งเร็วทำเวลาได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรอหลีก เดี๋ยวถ้าระบบบันทึกสัญญาณเสร็จกับ สามารถปิดทางผ่านได้หมดนะครับ ก็จะทำเวลาได้เร็วกว่านี้ครับ